กำลังคลุกเลยจ้า ข้าวเหนียวขนาดนี้ยังไม่ติดครกเลย สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อนร้อนร้อน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาพบกับน้องเก่งและน้องแสงวันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาก่อไฟอีกแล้วค่ะ เราจะทำอะไรกันนะ รอดูได้เลยนะคะ ก่อไฟกันจ้า ลมแรงนิดนึง ใส่น้ำไปตั้งเลยค่ะ เอาไปตั้งไฟกันเลย เสร็จนี้เราก็ไปเตรียมอย่างอื่นเลยค่ะ อันนี้เราก็เตรียมไว้สำหรับใส่ข้าวนะคะ วันนี้เราจะนึ่งข้าวกันค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวที่แม่แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ เราจะมาล้างน้ำแล้วก็เอาไปนึ่งกันนะคะ ล้างสักสองสามน้ำให้น้ำขุ่นๆอย่างนี้กลายเป็นน้ำใสๆก็ได้แล้วนะคะ ถ้าหากเราไม่ล้างน้ำ ข้าวจะออกเปรี้ยวๆนะคะ ข้าวเราก็จะสวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นข้าวใหม่ปีนี้เลยค่ะ ล้างจนน้ำใสประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ เอาแต่ข้าวใส่นะคะ น้ำเราไม่เอานะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เราจะไม่เอาหมดนะคะ จะเหลือไว้นิดนึงนะคะ ภาษาไทยใหญ่น้องเก่งจะเรียกว่าเหลือน้ำเจื้อเขาว่าอีกนึงนะคะ จะไม่เอาหมดนะคะ อ่านี้เราก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ นี้พอเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเกลี่ยเกลี่ยให้หน้ามันเท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้วก็คลุมแล้วก็ เอา ไปตั้งได้เลยค่ะ มาตั้งไฟกันเลยจ้า ระหว่างนี้ก็รอข้าวสุกนะคะ ถ้าข้าวมันสุกก็จะมีควันออกข้างบน อันนี้คือข้าวสุกแล้ว เราสามารถเปิดดูได้เลยว่าข้าวสุกหรือยังเช็คดูได้นะคะ ระหว่างนี้เราก็จะตำงารอค่ะ วันนี้เราจะทำข้าวจี่งานั่นเองค่ะ ตอนนี้แม่ก็กำลังใส่งาให้นะคะ เพราะว่าน้องเก่งไม่รู้ประมาณว่าจะใส่เท่าไหร่นะคะ นี่ ใส่งาเสร็จแล้วก็ใส่เกลือค่ะเนาะแม่เนาะ ใส่เกลือลงไป มาดูใกล้ๆเลย จะประมาณนี้นะคะ ใส่งาแล้วก็ใส่เกลือ แมวตั้งนี่ตำเนาะ ตำให้งาละเอียดละเอียดเลยนะคะ ค่อยๆตำนะคะ ไม่งั้นมันจะหกจะกระเด็นตกหมดเลยจ้า ตำตำไปเลยจ้า จนกว่างาจะละเอียดนะคะ อ่ะแสงวันลองมาตำดูไหม ลองดูเลยจ้า อ่าไหวไหม ไหวไหม ไม่ได้ละ หกหมดเลย
สุดท้ายก็มาจบที่แม่ตำเหมือนเดิมค่ะ ข้าวของเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ มีควันออกข้างบนแล้วจ้า เริ่มหอมมาแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็ตำมาสักพักแล้วนะคะ งาของเราก็เริ่มละเอียดมาแล้วจ้า นี่ พอมันเริ่มละเอียดมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ กลนๆก่อนนะคะ นี่ แล้วก็ตำต่ออีกนิดนึงก็ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มีมันสับปะหลังนิดนึงนะคะ เราจะเอาเผาจ้า แม่เผาเลย เข้าไหม
มันเข้า
<laughs> ว่าจะเอาเผาข้างล่างนี้นะคะ แต่มันไม่เข้าค่ะ หัวใหญ่เกิน อ้าว จะทำยังไงล่ะเนี่ย ต้องตุ่มแก้ก้าป้ออันแม่ ถ้าพาก็ขี้ง่ายเข่านุ
ตาก็เป็นไงแกล่ะไม่ดีอะถึงได้ยัง
เนื่องจากเราเอามันสับปะหลังเผาไม่ได้นะคะ มันชิ้นใหญ่มันไม่เข้านะคะ เราก็เลยจะเปลี่ยนวิธี ปลอกเปลือกแล้วก็ต้มแทนค่ะ นี่ตอนนี้งาเราก็ละเอียดแล้วนะคะ โอ้ยแม่ มาเลยจ้า อุ้ย ข้าวก็ร้อน <laughs> แม่กำลังเช็คข้าวนะคะ ว่าข้าวสุกหรือยังร้อนเลยเมื่อกี้ เราจะเอางาออกมาแล้วก็จะเหลือไว้ในครกนิดนึงนะคะ นี่ ออกทางนั้นไหม
ออกกันแล้ว
เหลือไว้ก็คือกะเอีย ตั้งใจ
ออกจากแต่มันติดครกเอ็นแล้วก็มันติดเขาก็อืม
ไหนเนาะ
อืมแล้ว
แม่บอกเหลือไว้เท่านี้ก็พอนะคะ ติดครกไว้เท่านี้ก็พอ เอาออกให้หมดเลย จะเอามาคลุกกับข้าวข้างนอกแล้วก็ค่อยเอาใส่ตำในนี้นะคะ อ่ะข้าวสุกแล้วแม่ ข้าวสุกแล้วจ้า ขั้นตอนนี้ร้อนนะคะ ให้แม่เป็นคนจัดการค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ข้าวเราก็ขาวขาวหอมหอมนะคะ แม่เขาที่ตำตึงเสียงนี่แหละเนาะ แม่บอกจะตำทั้งหมดเลยค่ะ นี่หลังจากใส่ข้าวไปแล้วก็เอางามาโรยข้างบนเลยจ้า แล้วก็ตำให้เข้ากับงาละเอียดเข้ากันดีๆนะคะ กำลังคลุกเลยจ้า
เอาล่ะเอาล่ะ
น้องสาวก็บอกอยากกินแบบนี้ค่ะ อ่า ชิมดูเลย
ร้อนมาก
<laughs> ก็ต้องร้อนสิข้าวเพิ่งเอาออกจากไฟอะรสชาติเป็นยังไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก แล้วแบบอย่างนี้
หอมอ่ะ
แล้วแบบอย่างนี้กับแบบที่ปิ้งละอันไหนอร่อยกว่ากัน ต้องรอเนาะ ต้องรอดูกินแบบปิ้งก่อนเนาะ เราต้องตำตอนข้าวร้อนๆ ออกจากไฟมาสดๆร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่ข้าวมันจะตำได้ง่ายละเอียดง่ายนะคะ นี่ตำตำไปเลย
มันนั่น
ตัวงาจะมีน้ำมันงานะคะ ซึ่งเวลาเราตำแบบนี้ข้าวก็จะไม่ติดครกเลยสักนิดค่ะ ดูสิคะ ข้าวเหนียวขนาดนี้ยังไม่ติดครกเลยสงสัยน้องแสงวันจะชอบกินข้าวคลุกงาแบบนี้เฉยๆ
วางเอ็นอ่อนหนัง
ไม่ต้องปิ้งนะคะ นี่ติดใจกินใหญ่เลยเห็นน้องแสงวันกินกินนะคะ ไหนมาชิมดูหน่อยสิอืม แบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ ลองใครที่ตำข้าวจี่งากินก็ลองกินแบบนี้ดูก่อนนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตำเรียบร้อยแล้ว แม่ก็กำลังปั้นเป็นก้อนนะคะ เราจะเอาปิ้งกินทีละก้อนทีละก้อนนะคะ จะเอาก้อนประมาณพอกิน พอกินอิ่ม ก้อนประมาณนี้
ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะคะ สำหรับใครที่กินก้อนเดียวไม่อิ่มนะคะ จัดไปเลยสองก้อนสามก้อนนะคะ ข้าวก็จะละเอียดกริบ ข้าวกับงาก็จะเข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะ ครกแรกที่เราตำไปก็จะได้ห้าก้อนนะคะ ยังเหลือข้าวเหลืองาอีกอยู่นะคะ เราจะตำอีกหนึ่งครกค่ะ
มันสำปะหลังที่เราต้มไว้เมื่อกี้ก็สุกแล้วนะคะ เราจะกินจิ้มกับน้ำตาลค่ะ มาจ้าทุกคน มากินมันสำปะหลังด้วยกันนะคะ น้องเก่งจะชิมดูแบบไม่จิ้มอะไรนะคะ ไม่จิ้มอะไรก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ จะได้รสชาติของมันแบบอร่อยอร่อยเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบกินแบบหวานๆ ลองจิ้มกับน้ำตาลดูนะคะ หรือว่าจะจิ้มกับน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ อืม กินกับน้ำตาลก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ หวานหวาน หวานน้ำตาล กินมันไปเท่านี้พอก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอิ่มซะก่อน ข้าวจี่งาจะกินไม่เข้าแล้วจ้า เราก็มาใส่ถ่านย่างข้าวจี่งาของเรากันเลยนะคะ ตอนเริ่มทำเมื่อกี้ฟ้ายังสว่างอยู่เลย ตอนนี้มืดแล้วนะคะ อย่าลืมเฝ้าดูและพลิกไปพลิกมาด้วยนะคะ
เราลืมดูแค่แป๊บเดียวนะคะ ไหม้แล้วจ้า นี่ ตรงที่ไหม้นี้น่าจะกินไม่ได้แล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไร เรายังเหลืออีกเยอะ เดี๋ยวเอามาปิ้งเพิ่มได้ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แผ่นของน้องเก๋ง อู้ยร้อนร้อนร้อน หอมมากๆเลยค่ะ ร้อนร้อนใครจะกินเปล่าๆแบบนี้ก็ได้นะคะ รสชาติ original ค่ะ ส่วนใครที่ชอบกินหวานนะคะ เอาจิ้มกับน้ำตาลได้ หรือว่าจะเอา อ่า กินกับอ้อยได้นะคะ อ้อยที่เป็นก้อนนะคะ กินหนึ่งแผ่นนี่อิ่มเลยนะคะ แน่นท้องเลยค่ะ เพราะว่าเป็นข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็เราตำให้มันแน่นๆกันเนาะ เห็นว่าก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ อิ่มค่ะ
เออ เนี่ยเขาอ่ะ
สำหรับใครที่อยากทำข้าวจี่งากินนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็นึ่งข้าวไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตำงาของเรานะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ สำหรับใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้นะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วตำให้งาละเอียดนะคะ หลังจากนั้นข้าวสุกเราก็เอาข้าวมาคลุกกับงา แล้วก็ตำให้ข้าวกับงานี่เข้ากันด้วยดีนะคะ เสร็จแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแล้วก็มาปิ้งได้เลยนะคะ เท่านี้เองค่ะ คลิปนี้น้องเก่งก็ไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่ดูมาจนจบน้องเก่งก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเก่งด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย